จังหวัดพิจิตรแหล่งปลูกส้มโอที่ใหญ่ที่สุดในภาคเหนือ โดยพันธุ์ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์คือพันธุ์ท่าข่อย ที่มีลักษณะเป็นส้มโอเปลือกบาง เนื้อกุ้งใหญ่แน่น สีชมพูอ่อนไม่มีเมล็ด รสชาติออกหวานแกมเปรี้ยวกลมกล่อม ส้มโอท่าข่อยเป็นส้มโอพันธุ์ที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในเขตภาคเหนือ ทางด้านคุณภาพของรสชาติและกิ่งพันธุ์ โดยส้มโอท่าข่อยปลูกครั้งแรกที่บ้านท่าข่อย ตำบลเมืองเก่าเมื่อประมาณร้อยกว่าปีที่ผ่านมาต่อมาได้มีการขยายพันธุ์ไปปลูกที่อำเภอโพประทับช้างและได้ผลดี ปัจจุบันมีการขยายพื้นที่ออกไปตามอำเภอต่างๆของจังหวัดพิจิตร เป็นที่นิยมของผู้บริโภคและบุคคลทั่วไป โดยทั่วไปจะมีผลผลิตออกสู่ตลาดช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนเมษายน เมื่อได้รับการรับรอง จี ไอ ก็จะทำให้ผลผลิตเป็นที่ต้องการมากขึ้น การอนุญาตให้ใช้ตราสัญลักษณ์ จี ไอ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีเกษตรกรผู้ปลูกส้มโอท่าข่อยเมืองพิจิตรได้รับอนุญาตให้ใช้ตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ จี ไอ สินค้าส้มโอท่าข่อยเมืองพิจิตรแล้วจำนวน สามสิบเอ็ด ราย สี่สิบหก แปลง รวมพื้นที่ปลูก สองร้อยสี่สิบเอ็ด ไร่ สองงาน และในปีนี้มีเกษตรกรยื่นขอจำนวน ห้าสิบเจ็ด ราย หกสิบสาม แปลง รวมพื้นที่ปลูก สามร้อยสามสิบห้า ไร่ มีเกษตรกรทั้งสิ้น แปดสิบแปด ราย ซึ่งการขออนุญาตต่อครั้งจะมีอายุ สอง ปีเพื่อให้เกษตรกรได้ควบคุมคุณภาพมาตรฐานการผลิตให้ได้มาตรฐาน
ของพิจิตรเองนะครับเราเริ่ม ที่จะทำงานในส่วนของ จี ไอ มานะครับช่วงเข้มข้นนะครับก็คือช่วงสองปีที่ผ่านมานะครับปีแรกเนี่ยเรามีพี่น้องเกษตรกรทำสวนนะครับ จะอยู่เฉพาะในเขตอำเภอโพธิ์ทับช้างที่ขอเครื่องหมาย จี ไอ นะครับแล้วในปีหกหกนะครับก็จะมีกระจายไปที่ อำเภอโพธิ์ประทับช้างอำเภอเมืองนะครับแล้วก็ที่อำเภอตะพานหินนะครับแต่ผมเรียนอย่างนี้นะว่าเรื่อง จี ไอ เนี่ย ถึงแม้ว่ากระทรวงพาณิชย์นะครับจะเป็นหน่วยงานหลักแต่เรามีคณะทำงานอยู่ในพื้นที่ ที่เป็นภาคีเครือข่ายของเรานะครับ นะครับในส่วนของตลาดส่งออกหลักเลยนะครับ ปีนี้เราได้มีการลงนาม เอ็ม โอ ยู กับผู้ส่งออก นะครับเป็นผู้รวบรวมส้มโอส่งออกไปที่จีนนะครับ ปีแรกเราได้สิบห้าตู้ปีหกห้านะครับ ปีนี้เราได้เพิ่มขยับมาเป็นสามสิบตู้ นะครับเป็นสามสิบตู้เพราะฉะนั้นก็เพิ่มเข้ามาเป็นเท่าตัว ส่วนพี่น้องเกษตรกรปีแรกนี่สามสิบ สามสิบกว่ารายใช่ไหมครับปีหกหกนี่เพิ่มเป็นห้าสิบกว่ารายเพราะฉะนั้นก็คือจะเห็นว่าการเพิ่มขึ้นของพี่น้องเกษตรกรที่ขอ จี ไอ รวมทั้งการเพิ่มขึ้นของเป้าหมายในการส่งออกตลาดหลักก็คือตลาดจีนที่ผมได้นำเรียนแล้ว นะครับก็จะเห็นว่ามันเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเหมือนกัน
เนายแลโพวัฒน์เกษตรกรผู้ปลูกส้มโอ หนึ่งในเกษตรกรที่ได้รับอนุญาตให้ใช้ตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทย จี ไอ สินค้าส้มโอท่าข่อยเมืองพิจิตร เล่าให้ฟังว่าตนใช้พื้นที่ สิบ ไร่ ปลูกส้มโอหลายสายพันธุ์ หนึ่งในนั้นคือส้มโอพันธุ์ท่าข่อย ให้ผลผลิตรุ่นแรกช่วงเดือนมีนาคมถึงเมษายน โดยในช่วงนี้รสชาติจะอร่อยมาก และจะให้ผลผลิตอีกครั้งในช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม ลุงแลจะรักษามาตรฐานการผลิตรวมถึงการเก็บเกี่ยวให้ได้คุณภาพ โดยเฉพาะไม่เก็บผลผลิตที่ไม่แก่จัดออกสู่ตลาด เพราะจะทำให้ส้มโอมีรสชาติขม ปัจจุบันจึงขายได้ทั้งในตลาดในประเทศในราคากิโลกรัมละ สิบสองถึงสิบห้า บาท และส่งออกประเทศจีน ราคากิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท รวมทั้งขยายตลาดเป็นตลาดออนไลน์ที่ลูกค้าบอกต่อ
ครับส้มท่าข่อยก็ผมปลูกมาประมาณยี่สิบกว่าปีครับ รสชาติเขาก็ หวานอมเปรี้ยวครับ เขาจะฉ่ำและกินอร่อยมากครับที่จริงส้มท่าข่อย อายุเขาก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนเขาก็จะแก่ประมาณนั้นตัดได้ครับดูตรงแบบว่าให้ให้เขาแก่ถ้าเขาไม่แก่รสชาติก็จะไม่อร่อยส่วนมากคนที่เอาไปรับประทานกันจะ เอาส้มที่ไม่แก่ครับ เพราะส้มที่ไม่แก่เขาจะกินออกขมประมาณนั้นเนี่ยท่าข่อยเพราะว่าถ้าได้ จี ไอ แล้วรู้สึกว่าส้มก็ราคาดีขึ้นแล้วก็เราก็จะพัฒนา ให้ส้มดีขึ้นตลอด แล้วก็จะขายในตลาดไปได้ไปได้เยอะครับปกติแล้วก็ขายแบบส่งออกจีนและก็ภายในประเทศ
ความเหมาะสมของสภาพดินน้ำและอากาศทำให้ส้มโอท่าข่อยพิจิตรมีรสชาติดีที่สุด กำลังได้รับความต้องการจากตลาดในประเทศจีน ล่าสุดมีการส่งออกไปแล้วกว่า หกร้อย ตัน ราคากิโลกรัมละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า บาท เมื่อเกษตรกรได้รับการรับรองให้ใช้ตราสัญลักษณ์ จี ไอ แล้ว จะมีการขับเคลื่อนการเพิ่มปริมาณยอดขายส้มโอท่าข่อย ส่งออกไปยังประเทศจีนเพิ่มมากขึ้น นอกจากนี้จังหวัดพิจิตรยังมีเกษตรกรปลูกส้มโอพันธุ์อื่นๆ ได้แก่ขาวแตงกวา ขาวน้ำผึ้งพิจิตร ทองดีและทับทิมสยาม มีผลผลิตออกสู่ตลาดช่วงเดือนมีนาคมถึงกันยายนของทุกปี ด้วยความสามารถทางการปลูกส้มโอของจังหวัดพิจิตร เกิดการสร้างรายได้ให้กับจังหวัดในแต่ละปี มูลค่าไม่น้อยกว่า หกร้อย ล้านบาท สมเกียรติเจริญสะอาดถ่ายภาพ ไปมาไกลฤกษ์ โทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดพิษณุโลก รายงาน